ทนายนิด้าแจงดราม่าให้รักพิพากษา เสนอเนื้อหาบิดเบือน ลั่นนี่คือละครไม่ใช่สารคดี จากกรณีดราม่าเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา ที่นำทัพแสดงโดยเบลล่ารานีและกองทัพพีค ดูเหมือนจะกลายเป็นที่วิจารณ์จากอัยการระดับสูงหลายราย ว่ามีการนำเสนอเนื้อหาบิดเบือน ทำให้สังคมเข้าใจผิด ต่อบทบาทการทำงานของอัยการที่ไม่ถูกต้องอย่างรุนแรง ซึ่งล่าสุดทางด้านทนายนิด้าได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงถึงกรณีดราม่าดังกล่าว หลังมีชื่อตนเองระบุเกี่ยวข้องกับละครนี้ ซึ่งเจ้าตัวได้มีการระบุว่าละครคือละครไม่ใช่สารคดี ในส่วนของนิด้าผู้เขียนบทมาติดตามการว่าความในศาลของทนายหญิง ซึ่งดูการว่าความดูในห้องพิจารณา เขาทำกันประมาณไหน มีการสัมภาษณ์ชีวิตจริง มีการพูดคุยเกี่ยวกับเส้นทางการมาเป็นอาชีพทนายความ ว่ายากง่ายแค่ไหน อุปสรรคมีอะไรบ้าง ส่วนพี่ทนายเจมส์ทราบว่าเข้าไปดู acting ท่าทางการแสดงการวางมาดของทนายความ ทราบจากทีมงานประมาณนี้ ซึ่งทางทนายนิด้าและทนายเจมส์ไม่ได้ลงไปนั่งเขียนบท ก็ติดตามดูหน้าจอพร้อมทุกคน แต่ละครก็คือละครไม่ใช่สารคดี ถ้าดูละครเป็นละครจะเข้าใจ ว่าคนดีกว่าละครก็มี คนเลวยิ่งกว่าละครก็มีเหมือนกัน ฝากไว้ให้คิด นั่นเองล่ะค่ะ